สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะคะ วันนี้ก็จะมาแนะนำบอนสีนะคะ บอนสีตัวเก่าบอนสีโบราณนะคะ ตัวนี้นะคะที่เพื่อนๆได้เห็นกันตรงนี้นะคะ ชื่อว่าบอนสีหยาดฝนค่ะ ซึ่งมีเพื่อนๆหลายคนสอบถามเข้ามานะคะ ว่าหยาดฝนนะคะ กับหงเหินตัวเดียวกันไหมจะบอกก่อนนะคะว่า จะเป็นคนละตัวกันนะคะ ตัวนี้นะคะน่าจะมาก่อนตัวหงสุวรรณกับหงเหินนะคะ น่าจะมาก่อนเลยแหละ น่าจะเป็นตัวแรกเลยนะคะ ที่รูปร่างลักษณะคล้ายๆกันนะคะ แต่ลักษณะเด่นๆของ หยาดฝนนะคะ เพื่อนๆดูใบดีๆนะคะ นี่นะคะ ลักษณะใบจะเป็นทรงออกยาวนะคะ ยาวไปแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็หูช่วงนี้นะคะ เพื่อนๆ หูของเขานะคะ จะไม่เท่ากันนะคะ ข้างหนึ่งสั้นนะคะ ข้างหนึ่งก็จะยาวแบบนี้นะคะ แล้วก็จะมีจุดสีชมพูหรือว่าสีแดงอย่างนี้นะคะ ปะปนอยู่บนใบนะคะ กระจายกระจายแบบนี้นะคะ และส่วนขอบของใบนะคะ ก็จะเป็นสีเขียวเข้มค่ะ นี่นะคะ แต่ว่าช่วงบริเวณช่วง พื้นใบก็จะเป็นลักษณะสีขาว แต่ถ้าเกิดว่าเป็นใบออกแก่หน่อยนะคะ ก็จะเป็นออกขาวอมเขียวนะคะ เพื่อนๆ ประมาณนี้นะคะ ลักษณะเด่นๆของเขาเลยนะคะ ก็จะมีลักษณะที่ยาวนะคะ พื้นใบยาวมีสีขาวนะคะ ช่วงกระดูกนะคะ ช่วงสะดือตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นสีขาวนะคะ กระดูกนะคะก็จะเป็นสีขาวนะคะ นี่พื้นใบแบบนี้นะคะ แล้วก็ลักษณะก้านนะคะ จะเป็นสีเขียวค่ะ ถ้าเป็นหงเหินนะคะ ก็จะมีลักษณะก้านสีออก น้ำตาลอมแดงนะคะ เพื่อนๆนะคะ นี่นะคะก็คือลักษณะของบอนสีหยาดฝนนะคะ เดี๋ยวดูกันตรงนี้นะคะ นี่นะคะ ลักษณะหูสองข้างเขาจะไม่เท่ากันนะคะ อีกข้างหนึ่งจะสั้นอีกข้างหนึ่งจะยาวนะคะ แล้วก็จะมีกระดูกสีขาว มีจุดสีชมพูเข้มนะคะ กระจะกระจายอยู่บนพื้นใบแบบนี้นะคะ ขอบสีเขียวนะคะ แล้วก็ลักษณะเด่นๆเลยนะคะ จะมีก้านที่มีสีเขียวนะคะ สีเขียวประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นหงเหินหรือหงสุวรรณนะคะ ลักษณะก้านเขาจะเป็นสี น้ำตาลอมแดงนะคะ ถ้าเป็นหยาดฝนจะเป็นก้านสีเขียวแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ แล้วก็ลักษณะก้านของเขานะคะ จะค่อนข้างยาวนะคะ สูง ลักษณะของเขาจะเป็นแบบไม้ทรงสูงเลยนะคะ ทรงสูงใบแหลมเรียวแบบยาวๆแบบนี้เลยนะคะ นี่นะคะ ก็ลักษณะเด่นๆของบอนสีหยาดฝนเป็นบอนเก่าบอนโบราณอีกตัวนึงนะคะ ที่เพื่อนๆนะคะ สอบถามกันเข้ามา ก็เราเอามาให้เห็นภาพเลยนะคะ ว่าหยาดฝนหงเหินและหงสุวรรณจะเป็นไม้คนละตัวกันนะคะ แต่ว่าจะเป็นไม้ที่แปลงหรือแผงออกมาจากกันนะคะ อันนี้นะคะน่าจะเป็น ตัวแรกนะคะ แล้วก็พวกหงสุวรรณหงเหินก็จะแปลงออกมาอีกทีนะคะ นี่นะคะ ก็ลักษณะเด่นๆของเขาก็จะประมาณนี้นะคะ หูสั้นข้างยาวข้างนะคะ ก้านสีเขียวนะคะ แล้วก็ใบค่อนข้างยาวแบบนี้นะคะ คือหยาดฝนค่ะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็เอาเกร็ดเล็กๆน้อยๆนะคะ กับการสังเกตบอนสีหยาดฝน หงเหิน แล้วก็หงสุวรรณนะคะ มาฝากเพื่อนๆกันเพียงเท่านี้นะคะ ก็เพื่อนๆคนไหนนะคะ ยังสงสัยอะไรอยู่ก็สอบถามเข้ามาได้ แต่สำหรับตัวเองนะคะไม่ค่อยเก่งเรื่องบอนสีอะไรมากมาย แต่ก็พอแยกแยะออกนะคะ ว่าตัวไหนคือหยาดฝนตัวไหนคือหงเหินหงสุวรรณนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้เราก็ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ก็ฝากเพื่อนๆนะคะ กดไลค์กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ เราก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ